โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของงวดใหม่ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแม่ทำเนียน lotery สำหรับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับ มีสองหก หนึ่งสาม เก้าหก สองเก้า สองแปด สี่สอง เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ ห้าเก้า และหกหกนะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็คือสองหก อันดับที่สองก็คือเก้าหกนะครับ ข้างๆกันฝั่งขวามือนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ที่ยี่สิบ พระชนมายุครบ แปดรอบ เก้าสิบหกปี แปดเก้าหก เก้าหกแปด ประสูติวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองสี่เจ็ดศูนย์ พรรษาเจ็ดสิบหก เลขมงคล ในหลวงรัชกาลที่สิบ หนึ่งศูนย์ สองแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสองแปด สี่เก้าห้า และเก้าศูนย์สี่นะครับ วันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ประสูติวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าศูนย์ศูนย์ พระชนมายุหกสิบหกพรรษา ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ หกห้า หกหก เจ็ดหกห้า เจ็ดหกหก ห้าศูนย์ศูนย์ และเก้าศูนย์หกนะครับเลขมงคล นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ว่าที่นายกคนที่สามสิบ เกิดวันที่ห้ากันยายน สองห้าสองสาม อายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสามปี ศูนย์ห้า สองสาม สี่สอง สี่สาม ห้าเก้า และห้าสองสามนะครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณพิธา หนึ่งร้อยหกสิบแปดปี สุนทรภู่กวีเอกของโลก เกิดยี่สิบหกมิถุนายนสองสามสองเก้า เสียปีสองสามเก้าแปด อายุหกสิบเก้าปี สามสิบเอ็ดปีรำลึก ครบรอบวันเสียชีวิต พุ่มพวงดวงจันทร์ เลขดับสิบหน่วยบน ให้ดับเจ็ด เลขดับล่างให้ดับศูนย์ ต่อลงมาข้างล่างนะครับช่องแรกก็จะเป็นของอาจารย์กก หรือว่าอาจารย์กก ชุดสามตัว มีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หกและเก้า แปด หกนะครับ ชุดสองตัว มีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หกและแปด เก้านะครับ ระวังเบิ้ลเจ็ด เจ็ดกับแปด แปด ต่อมาข้างๆกันนะครับเป็นข้อมูลประทางของเลขลับลอย ชุดสองตัวบนมีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สามและห้า เจ็ด ชุดสามตัว มีสาม หนึ่ง เจ็ดกับสาม ห้า เจ็ดนะครับ ชุดสองตัวล่าง มีห้า สอง ห้า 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 เก้า หก เก้า หก ห้าและหก สองนะครับ ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับเป็นข้อมูลประทางของ หมาสีหมอก ชุดสองตัวบน มีสี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด สองและเจ็ด เก้า ชุดสองตัวล่าง มีห้า หนึ่ง ห้า สี่ แปด หนึ่งและแปด สี่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลประทางเลขเด็ดที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ